สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพบพ้อกับช่องสาวผู้ไทยคนมุกดาหารสวีเดนคือเก่าเด้อจ้า ทักทายกันตอนตี 3กว่าๆเนาะจ้าเนาะ สิพากันเฮ็ดบั้งข้าวหลามเด้อพี่น้องจ้า มาเบิ่งส่วนผสมนำกันเลยจ้า นะ สวัสดีท่านผู้ชมเนี่ย <laughs> อันนี้ก็นะ พากัน
ท่านผู้ชม
เออ <laughs>
เฮ็ดบั้งข้าวหลาม
เออ เพิ่นสิว่าเฮ็ดบั้งข้าวหลาม ชวนกันเฮ็ดบั้งข้าวหลามเนาะ ส่วนผสมของเฮาก็มีหยังแน่
มีบักถั่วดำ
เออ อันนี้ก็
มีน้ำตาล มีมะพร้าว
แม่น ข้าวใหม่แช่ไว้แล้วเนาะ คืนนึงเนาะ
เทแล้ว
เออ เฮาก็มาเทใส่นี่ บัดนี้ก็เฮามีอันถั่วดำ
เฮาก็เทลงใส่นี่
เออ แช่ถั่วดำไว้คืนนึงคือกันจ้า แล้วก็เอามานึ่งเนาะ สิต้มก็ได้เด้อจ้าพี่น้อง แต่สาวผู้ไทยน่ะนึ่งเนาะ บัดนี้เฮาก็สิเอามาผสมเสื้อกับข้าวที่เฮามาไว้แล้วเนาะจ้าเนาะ บัดนี้ก็มีกะทิกับน้ำตาลแล้วก็เกลือเนาะ เฮาสิเทใส่หม้อนี่เนาะ เฮ็ดน้ำกะทิมันเนาะ อันจัง
กะทิใส่ เออ ใหญ่มันจะข้นทั่ว
เออ เดี๋ยวเฮาสิผสมกันก่อนเด้อจ้าพี่น้อง จั่งติดตามเบิ่งตอนต่อไปเนาะจ้าเนาะ
เฮ็ดแล้วก็ตอน
เฮาอันผสมเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าเนาะ เฮาก็เอาในถั่วดำที่เฮานึ่งไว้มาผสมกับข้าว แล้วก็ผสมน้ำตาลนิดหน่อย ผสมเกลือเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็เอาไปเทใส่ในบั้งเนาะจ้าเนาะ
ไปเผา
บัดนี้เฮาก็สิเตรียมไปเผาเนาะ อันนี้ก็คือน้ำกะทิจ้า สาวผู้ไทยผสมเรียบร้อยแล้วจ้า น้ำกะทิก็สิมีน้ำตาล แล้วก็มีเกลือนิดหน่อยจ้าพี่น้อง คนๆ ให้เข้ากันเนาะ ที่เฮาสิราดทางเทิงอันข้าวน่ะนะ ตอนเฮาตักใส่อันในบั้งแล้วนะจ้า นั่นน่ะ <coughs> พอดีอันไม้สร้างไผ่ของน้าบ่าวล่ะจ้า ก่อของน้าบ่าวล่ะจ้า
นี่เอา
ช่วงนี้พอดีอันเฮ็ดบั้งข้าวหลามแล้วนะจ้า ก็เลย
ยามหนาว
เออ ยามหนาวชวนกันเฮ็ด เฮ็ดก็แต่อันตื่น เออ <laughs> ตื่นก็แต่ตี 3 พี่น้อง ลุกมานึ่งอันถั่วดำ
ตำหุ่งต้มหวยมื้อนี้
เออ กินมื้อนี้ก็ได้ มื้อตอนเช้าสิเฮ็ดอันก๋วยจั๊บ ตอนเช้า เฮากินก๋วยจั๊บตอนเช้า
เจ้ามันก็เลยเลย พ่อน่ะซ้ำนี่เนาะ
เออ เอาให้เบิ่งดู เบิ่งดู เออ โอ้ หลายโพดได้นะ เอาอ้ออีก เออ มันสิดันขึ้นนะ เจ้าต้องเอาให้มันเหลือเพียงนี้แหม ค่อยเบิ่งเขาเฮ็ดนะ เพิ่นเอาตักเสื้อหลายโพดจ้าพี่น้อง เพราะว่าเวลาเฮาไปเผาแล้วมันก็ดันขึ้น ข้าวมันสุกมันก็ดันขึ้นนะ มันสิล้น ล้นบั้ง ตักน้ำกะทิฮาดบัดนี้ ฮาด มันมีโบ่ง โบ่งอยู่นี่ โบ่งนี่ ฮาดลงหลายๆ เลยเด้อนะ มันสิได้มัน มันสิลงไปทางเตอ
ลงกันก็ใส่ลง หวานปานใด เพราะว่า
เออ บ่เน้นหวานแฮงเด้อพี่น้อง เพราะว่าบ่มักหวานนะจ้า ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะ ผู้ใดมักหวานก็ใส่น้ำตาลหลาย ผู้ใดบ่มักหวานก็ใส่น้ำตาลพอดีนะจ้า
เฮ็ดแบบมันๆ กว่า
เออ เต็มอันนั้นแล้วบ่นะ เออ พอก่อนก็ได้ เออ
ใส่เกลืออีกบ่วงนะ
เออ
ไฟอ่อนๆ อัด พอแล้ว
เออ พอละ เพราะว่ามันสิไหลลงไปแล้ว เพราะนั้นมันก็สิขึ้นมาเนาะ อันนี้คือ <laughs> ครั้งแรกของสาวผู้ไทยเด้อพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ยากดอก เฮาไปเบิ่งในกูเกิลเนาะ วิธีเฮ็ดบั้งข้าวหลามกะทินะจ้ะ
บ่ยากปานใด
บ่ยากดอก
เผา
บัดนี้เฮาก็ เวลาเฮาไปเผามันก็สิใช้เวลาแน่นะพี่น้อง เออ ประมาณนี้ล่ะจ้าพี่น้อง เฮาเอาหายข้าวเสิร์ฟบั้งข้าวหลามแล้วก็เอามาเผาเด้อจ้าพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเผาจ้า นี่ล่ะ เฮาก็เริ่มเผากันแล้วเนาะ เออ บั้งข้าวหลามกะทิจ้าพี่น้อง
ใส่ถั่วดำ
เออ ใส่ถั่วดำ ข้าวใหม่เนาะ น่ะ น้ากับแม่ <laughs> นั่งผิงไฟ เผาบั้งข้าวหลาม เออ เฮาก็สิเผาไปเรื่อยๆ เผาใจเย็นๆ จ้าพี่น้อง
ไปลูก ไปลูก เออ ไปนอนอยู่ ไปลูกไป
นี่ล่ะ
ไปนอนอยู่
วิธีเฮ็ดบั้งข้าวหลามเนาะ จ้า
อย่าใกล้มันลูก อย่าใกล้มัน
หมาก็เห่าพี่น้องเอ้ย
อย่าใกล้มันลูก อย่าใกล้มัน เออ
ตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณตี 4 นี่ล่ะจ้าพี่น้อง
เอาประมาณตี 3
เริ่มเฮ็ดกันตี 3 เอาละ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า พ่อแม่พี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ให้สาวผู้ไทยคนมุกดาหารสวีเดนนำแน่เด้อจ้า พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า